สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน วันนี้จะแบ่งปันไอเดีย mindset นะครับ เกี่ยวกับคนสำเร็จไม่ได้คิดบวกตลอดเวลา กี่คนในที่นี้ครับที่คิดว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องคิดบวกอยู่ในโลกที่สวยงามตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เราหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะครับ วันนี้จะขยายความในจุดนี้ให้ฟังกันนะครับ คนสำเร็จเขาไม่ทรยศความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเกิดว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาโกรธ กังวล หรือเสียใจ หรือว่ามีความกลัว เขาก็แค่ยอมรับว่าเขากลัว บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรากลัวเนี่ยมันจะดูไม่ดี ถ้าเรากลัวเนี่ยเราไม่ใช่คนสำเร็จ อย่าไปกดมันไว้ครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรากดอารมณ์ของเราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอึดอัด และแน่นอนครับมันมีผลต่อร่างกายของเรา มันมีผลต่อความเชื่อของเรา คุณเคยเป็นไหมครับ บางครั้งเวียนหัวโดยไม่รู้ตัว บางครั้งก็ปวดศีรษะ บางครั้งปวดตามร่างกาย บางครั้งเนี่ยก็มีอาการเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ได้แบบปลดปล่อยพลังงานเราซะบ้างนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บกดอย่างนั้น ซึ่งมีผลร้ายต่อร่างกายเรา แต่การระบายเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าต้องไปโวยวายหรือว่ากรีดร้องใส่คนอื่นนะครับ แต่เป็นการที่ระบายออกอย่างถูกต้อง เช่น ไปออกกำลังกาย ไปนั่งสมาธิ ไปท่องเที่ยวอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ต่อไปนี้คุณจะไม่หนีจากความจริงอีกต่อไป ถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ และคุณเกิดมีอารมณ์ขึ้นมา ให้รู้สึกว่าฉันยอมรับว่าฉันกลัว ฉันยอมรับว่าฉันกังวล ฉันยอมรับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตณตอนนี้ เข้าใจมัน รู้สึกถึงมัน รู้สึกแต่ไม่ใช่เป็นหนึ่งเดียวกับมัน คนส่วนใหญ่เวลามีอารมณ์เชิงลบก็เป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ แต่เราจะรู้ว่าโอเค ฉันกลัวแล้วไงอ่ะ ก็มันคนละอย่างกับที่ฉันคิด อารมณ์กับความคิดคุณแยกออกจากกันได้ นั่นหมายความว่าขั้นตอนนี้คุณอาจจะต้องมีสติและสมาธิอย่างแท้จริง เป็นขั้นตอนที่คุณต้องใช้เวลาในการฝึกมากๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำได้ คุณจะกลายเป็นคนที่สำเร็จอย่างมาก เพราะคุณอย่าคิดบวกตลอดเวลาว่าคุณจะต้องราบรื่นไปซะทุกเรื่อง ไม่มีหรอกครับ ยิ่งคุณโตมากขึ้น ความกดดันเนี่ยมันก็มากขึ้นทุกที คนที่ไม่ชอบคุณก็มากขึ้นทุกที แต่มันก็ไม่เป็นไรครับ คุณแค่มีทักษะในการรับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณใช้เวลาสักครู่ในการคิดว่าโอเค ฉันยอมรับว่าฉันกลัว ไม่ต่อต้านมัน ไม่ทรยศมัน แต่กลับยอมรับ รับผิดชอบ และหาทางไปต่อแค่นั้นครับ คนสำเร็จมีขั้นตอนแค่นี้จริงๆ ย้ำอีกครั้งนะครับ รู้สึกถึงมัน ยอมรับมัน เข้าใจมัน ใช้เวลาสักครู่ ไม่ต่อต้านมัน ไม่ทรยศมัน และหาทางไปต่อ คุณสามารถแยกได้ว่า นี่คือตัวฉัน และนี่ก็คืออารมณ์ที่ฉันกำลังคิดตอนนี้ แค่เข้าใจมัน แค่เข้าใจถึงมันจริงๆครับ และไม่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับมันก็ได้ มันคือการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง จุดนี้ถ้าเกิดว่าคุณฝึกคิดได้นะครับ แบบนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถรับมือกับแรงกดดันได้ดีจำไว้นะครับ ยิ่งสำเร็จมากขึ้น ก็ต้องยิ่งเจอแรงกดดันมากขึ้น และนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่คนเนี่ยกลัวความสำเร็จครับ บางคนบอกอ้าว ฉันเนี่ยกลัวความล้มเหลวต่างหาก เปล่าครับ คนส่วนมากเนี่ยกลัวความสำเร็จ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันต้องรับผิดชอบเยอะขึ้น มันต้องเจอแรงกดดัน มันต้องเจอความเปลี่ยนแปลง ไม่เป็นไรครับ คุณแค่ยอมรับเงื่อนไขนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีทักษะในการรับมือกับความรู้สึกลบๆแบบนี้ แน่นอนครับ คุณสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ จงจำไว้เลยว่า อารมณ์ไม่ใช่หนึ่งเดียวกับตัวเรา อารมณ์ก็คืออารมณ์ ตัวเราก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเริ่มแยกแยะแบบนี้ได้มากขึ้น ทำบ่อยๆขึ้น คุณก็จะเก่งมากขึ้นครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอก อย่าคาดหวังความราบรื่น แต่ให้โฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีทางขรุขระบ้าง มีปัญหาอุปสรรคบ้าง ก็แค่รับมือกันไป นั่นแหละครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจึงไม่ได้คิดบวกตลอดเวลา แต่เขาสามารถมีสิ่งหนึ่งที่รับมือกับความล้มเหลว หรือว่ารับมือกับความผิดพลาด และเรื่องที่เป็นลบได้ครับ กี่คนในที่นี้ได้เรียนรู้มากขึ้น ช่วยพิมพ์คำว่าได้เรียนรู้ให้หน่อยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ